โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับผมครับช่องเซ่บเเสบดากนะครับ วันนี้มาทำตามคำขอครับพี่น้อง ทำตามคำขอนะครับ พี่น้องซอยจุ๊มื้อนี้จัดให้แล้วครับผมจัดให้นัวๆแซ่บๆเลยครับผมมาแซ่บๆนำกันนะครับผม
ป๊าดแซ่บๆค่อยว่าแซ่บเหมือนกันเลย
อ่ะอันนี้คือเพียนะครับ ผมก็ต้มมาแล้วนะครับ ฆ่าเชื้อเรียบร้อยเดี๋ยวมันจะปรุงพร้อมกันนะครับแซ่บๆมา
ครับผม จัดไปครับ นี่เขาเอิ้นว่าหยังครับกรุณาบรรยายนะครับ
ข้าวคั่ว แอนเอามาจากประเทศนอกนะครับ ผมก็ใส่ไปเลยครับบ่ต้องเว้าหลายครับบ่ต้องเว้าไป
เนื้อ ข้าวคั่วเด้อครับข้าวคั่ว
อันนี้อีหยัง
อันนี้ พี่ปอ พริกป่นครับพริกป่นโอเคครับผมจ่ายไป
พริกป่นเอา ก็ว่าไปเนาะเอา
ของอิตาลีครับผมเรียกว่า
จัดไปเด็ดๆครับมื้อนี้ จัดตามคำขอครับพี่น้อง
เป็นตาแสบแห้งเนาะ อ้าว ต่อไปครับเครื่องปรุง
ผงนัวครับผงนัว
อันต่อไปคืออะไรครับ
ผงนัว
ครับผม
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยครับไปลงไป ปลาก่อน หมกชิมก็ได้ครับบักนาวจังหน่อยมาพี่น้องแซ่บๆแท้ละมื้อนี้
เยอะผลว่าได้ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย เออ
พอเดี๋ยวลองมือก่อน
เออ เป็นจังไหนเนี่ย
เอาไหมเอาไหม ว้าว
อืม
แซ่บแน่นอนพี่น้อง
พี่น้องพี่น้อง
โอ้ย มามามาเดี๋ยวคนก่อนขอคนก่อน จิ้มแจ่ว แซ่บ จิ้มกัน
อืม
สุดยอด
หมูพาดพี่น้องเด้อ
ได้แล้วได้แล้ว มา สิ้นวันนี้หั่นสิ้น เบิ่งพี่น้อง เนื้อแดงๆเลย
สุดยอดสุดยอดแห้ง
มาเด้อพี่น้องจัดให้ตามคำขอแล้วครับแซ่บๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้ถึงล้านซับเร็วๆได้ครับพี่น้อง Okay.
สุดยอดสุดยอด หลานซับพูดว่า
มา พี่น้อง
ตู้เดินวิวสวยจริงเนาะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาดเลยล่ะมื้อนี้ โอ้ยซอยจุพี่น้องเอ้ย มา โอ้ยโทษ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  จัดให้ครับตามคำขอพี่น้อง โอ้ยยากเนาะ ตับก็ได้มาบ่หลายดอกได้ส่ำนี้ส่ำนี้ก็เอาเถาะ
พูดแต่สวยดีนะ เดี๋ยวหน้าจอมันละลาย มันไม่ใช่เฟซ
ตอนใหญ่ๆพี่น้อง ตับหวาน ตับหวานพี่น้อง สุดยอดครับอีหลีพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องมาแซ่บๆน้องกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเด้อครับผมพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับผม ช่องน้อยๆนะครับเพื่อที่เติบโตเป็นช่องใหญ่ๆคือเขาเนาะครับ ฝากพี่น้องนะครับอย่าลืมนะครับช่อง เเซ่บเเสบดากนะครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจเด้อครับ ครับ มาได้ครับพี่น้อง แซ่บเหมือนกัน เด็ดเด็ด แซ่บขนาด เลยพี่น้องแซ่บครับพี่น้องคำนี้ให้พี่น้องทุกคนครับผมที่ติดตามนะครับ ข้าวเหนียวพี่น้อง ตำข้าวเหนียว ลำขนาดพี่น้อง